สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวพามาชม วันนี้ทั้งฝนทั้งลมทั้งหิมะเนาะ เดี๋ยวพามาดูเดี๋ยวพามาดู ปกติน้ำไม่ที่นั่นน้ำไม่เยอะถึงขนาดนี้นะ น้ำแข็งละลาย ปกติน้ำไม่ได้เยอะขนาดนี้ นี่ น้ำแข็งละลายหมดแล้วเนาะ แต่ ปกตินี่จะเป็นหาดนะเป็นลูกหิน แต่วันนี้ลมพัด แรง ถ้ามีคลื่นเนี่ยสวยนะแต่คลื่นไม่แรง ปกติถ้ามีคลื่นแล้วมันกัดซอสเขาเรียกอะไรน้ำแข็งมันจะสวยเนาะแต่มันไม่มีคลื่นไม่สวยแล้ว วังเวงไหมบรรยากาศวังเวง เหมือนในหนังไหม หนังสยอง